ジンは絶対に私
ฉันจะต้องปกป้องให้ได้จินอะ หลังเข้าหลาจะมาช่วยทัน
お願い。
ขอร้องแล้วค่ะ ช่วยถ่วงเวลาจนกว่าจินจะตื่นมาด้วยนะคะ เข้าใจแล้ว ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเองอะ กราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็พบกับ Tekken 8 EP ที่ 5 แล้วนะครับ ก็มาอยู่กันที่ Chapter 11 มีกี่ Chapter วะเนี่ย ไม่ปล่อยให้ผ่านไปได้หรอก เอาเลยเหรอ โอ้โห น้ำหน้าอย่างแกจะมีปัญญาหยุดฉันได้หรือ โอ้โห อย่างนี้มันหยาม โอเคพี่ ผมเชื่อแล้วพี่ ก็บอกว่าไม่ปล่อยให้ผ่านไปให้ได้ยังไงล่ะ หักคอซะมั่ง น่ารำคาญ จริงอยู่ ที่พวกเราอาจจะอ่อนแอ เมื่อเทียบกับแก แต่ว่า เราร่วมมือกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างอนาคต เพื่อแล้วโดดไปรับทำไมเนี่ย แม้ว่าร่างนี้จะต้องเสื่อมสลายไปก็ตาม โอ้ my god ไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาด โอ้ my god หยุดฉีดมาที่ผมสักที โอ้โห คันจมูกเลย โอ้โห อ่ะ หันไปทางนู้นทำไมวะ
この身が果てようとも。
แรก
諦めはしない。
ไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาด โอ้ยอย่านะ อย่านะ ไอ้โอ้โห โอเค คาซึยะมิชิมะ ฉันจะเป็นคนหยุดยั้งความทะเยอทะยานของแกเอง เหนื่อย <laughs> แค่นี้เหนื่อย เอ้า หายตัว อ๋อมันหนีไปอยู่ข้างบน ลาบิน ผมจะเล่นมุกว่าลาบินไม่ได้ ลานอนหลับ ตายหรือเปล่า เอ้ยไม่ตายว่ะ
三島
คาซึยะมิชิมะ เฮ้ย
何？
<laughs> คาซึยะเป็น PTSD
己
แก
見苦しい
เจ้าหมาขี้แพ้หน้าสังเวช โอ้โห แล้วมัน flashback
俺たちが稼ぐ
ถึงพ่อมัน
1 分1秒が
แต่ละนาทีแต่วินาทีของพวกเรา
この世界の
จะเชื่อมโยง
明日につながる。
ไปยังอนาคตของโลกนี้ จิน
お前しか
นายเท่านั้น
お前しか
มีแค่นายคนเดียวเท่านั้น
いないんだ。
Chapter 12 พัฒนาการแห่งข่วงคำหนึ่ง คุณแม่ อ้าว หายตัว เสียงใครอะ เสียงเดวิลเหรอ
貴様は無力だ。
แกมันไร้พลัง
故に母を守れなかった。
ถึงไม่สามารถปกป้องแม่ของแกได้ยังไงล่ะ เอาจินแม่งหลอน
力なき者は全てを奪われる。
คนที่ไม่มีพลังจะถูกแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่าง
お前の手から今までどれだけ
ที่ผ่านมาแกปล่อยให้สิ่งสำคัญหลุดมือแกไปแค่ไหน
大切なものがすり抜けた。貴様はあの時の。
แกคือปีศาจในตอนนั้น
お前には力が必要だ。
พลังเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับแก
怒りと憎しみに身を浸せ。
จงจมดิ่งลงไปในความโกรธและความเครียดแค้น
復讐だけが生きる
วิถีชีวิตของแกมีเพียงการล้างแค้นเท่านั้น
道だ。その器、
จงยอมส่งมอบภาชนะนั้นแต่โดยดี
遠慮なくでいい。
อุ๊ย จินบอกไม่ยอม
Fight!
จินบอกไม่ยอม โอ๊ย โอ๊ย
怒りと憎しみに飲まれはしない。
จะไม่ยอมให้ความโกรธและความเครียดแค้นมาดูดกลืนฉันได้อีกแล้ว
覚悟はいい。
เอ้ยไม่โดน เอ้ยโดนอยู่ โอเค
俺はお前に
ฉันขอบใจนายนะ
感謝している。
จินชนะได้แล้วครับ ชนะจิตใจตัวเอง เอาแล้วมาจุดไหนเนี่ย
貴様は傲慢さゆえに
ความเย่อหยิ่งของแก
世界を戦火で飲み込んだ。
ทำให้โลกตกอยู่ในหายนะของสงคราม
怒りと憎しみを振りまく貴様は
เอ้ยนี่มัน จินภาค6ปะ คนที่แพร่กระจายความโกรธและความเครียดแค้นไปทั่วโลกก็เหมือนกับมิชิมะคาซึยะนั่นแหละ
三島和也と同じだ。
ใช่จริงด้วยเดวิลภาค6
罪と共に生き
จงมีชีวิตอยู่ต่อไป ร่วมกับบาปของแกการต่อสู้อันโดดเดี่ยว
孤独な戦いこそが贖罪だ。
นั่นเองจะเป็นการไถ่บาป
罪の意識と使命感、
จิตสำนึกต่อบาปและภาระหน้าที่
前へ進む意志を与えてくれた。
นำมาซึ่งเจตจำนงที่จะก้าวไปข้างหน้า
だが、
แต่ว่า
俺の贖罪は
การไถ่บาปของฉัน
孤独な戦いじゃない。
ไม่ได้เป็นการต่อสู้ที่โดดเดี่ยว โอ้โห อยู่ไกลเกิน ความเย่อหยิ่งของแกก่อให้เกิดบาปมากมายเหลือเกิน ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ
俺を変えてくれた。貴様の犯した罪が消えること
บาปที่แกสร้างขึ้นไม่มีทางสูญสลายไปได้
覚悟
แน่ใจหรือเปล่า เตรียมใจไว้แล้วหรือยัง <laughs> เอาละ เน้นๆลุย ขี้แตก ซักผ้าโชว์ทีหนึ่ง
俺は
ฉัน
この罪と共に生きてゆく。
จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ร่วมกับบาปที่ฉันทำ แล้วมาถึงตรงไหนเนี่ย
過去の己と向き合い
นายเผชิญหน้ากับ
乗り越えてきたようだな。
ตัวเองในอดีตและก้าวข้ามผ่านมันได้แล้วสินะ
ああ、
ใช่
怒りと憎しみが
ความโกรธและความเครียดแค้น
俺たちを生かしてくれた。
ช่วยฉันมีชีวิตอยู่ต่อไป
そうだ、
ใช่แล้ว
罪と使命が
บาปและภาระหน้าที่
俺たちを強くしてくれた。
ทำให้ว่าเราแข็งแกร่งขึ้น
全ては今の自分につながっている。
ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างตัวเราในวันนี้ขึ้นมา
そして
และมุ่งหน้าสู่ตัวเองในอนาคต
未来の自分へ。俺は過去を受け入れるために
ฉันมาที่นี่เพื่อยอมรับ
ここに来た。
อดีต
俺は未来へと踏み出すため、
ฉันจะออกจากที่นี่เพื่อมุ่งสู่อนาคต
ここを出る。
ข้างหน้า
俺はもうお前を、
ฉัน จะไม่ปฏิเสธนาย
俺自身を否定しない。
ไม่ปฏิเสธตัวเอง อีกต่อไป
俺自身を縛る心の鎖を、
นาย ช่วยตัดห่วงโซ่ภายในใจ
お前が打ち砕いてくれ。
ที่ผูกมัดฉันให้ที
ああ。
เอ้ย มาวะ ลาดไฟหรือเปล่า What?
Fight!
เอาแล้วเล่นเป็นดีวิล โอเค
この俺も
โอเค เล่นเป็นดีวิล ก็เดวิลวะ
お前の中にある力の。
ตัวฉันเองก็เป็นหนึ่งในพลังที่อยู่ในตัวนาย
俺たちは
พวกเราอยู่รวมกันมาได้ตลอดตั้งแต่เกิด
生まれた時から常に共にあった。諦めはしない。俺はお前を。
อือ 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 อือ
ああ、
<laughs> อ่ะ นายก็คือตัวฉัน
お前は俺自身。
今こそこの鎖を打ち砕き、
ตอนนี้แหละเป็นเวลาที่ควรทลายห่วงโซ่
前に進むべき時だ。
และก้าวต่อไปข้างหน้า
これで最後だ。
จบกันแค่นี้ละ เรียบร้อยโซ่ขาดแล้วครับ
心を縛る鎖はもうない。
ไม่มีห่วงโซ่ผูกมัดจิตใจอีกต่อไปแล้ว
お前の本当の望みは何だ？
ความปรารถนาที่แท้จริงของแกคืออะไร
俺の望みは。
ความปรารถนาของฉัน คุณจินคาซามะจินจินคาซามะจินจิน โอ้โหมีแต่คนเรียก
俺は命に変えても
ฉันอยากจะปกป้องผู้คนที่
大事な人たちを守りたい。
ฉันรัก แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม
そのためには
ดังนั้น
お前の力が必要だ。
ฉันจำเป็นต้องใช้พลังของนาย
デビルよ、
เดวิล
もう一度共に
มาร่วมสู้ด้วยกันอีกครั้งสิ
戦ってくれ。ああ、もちろんだ。
แน่นอน
俺は決してお前を否定しない。
ฉันไม่มีทางปฏิเสธแกอยู่แล้ว
それがお前の望みなら
ถ้านั่นคือความปรารถนาของแก
全てを受け入れよう。
ฉันก็จะยอมรับมันไว้ทั้งหมด
お前はずっと
นายคอยปกป้องฉัน
俺を守ってくれていたんだな。
มาตลอดเลยสินะ
ありがとう。
ขอบใจ
すまなかった。
แล้วก็ขอโทษนะ
今度は俺自身、
คราวหน้าฉันจะไปปกป้อง
みんなを守ってみせる。
ทุกคนให้เอง เฮ้ยโอ้ ปีกสองสี ปีกขาวดำ เท่เลย
大した執念だが、
ดื้อด้านจริงๆ
ここまでのようだな。
แต่ก็มาได้แค่นี้แหละ จิน ไม่ต้องห่วงจินตื่นแล้ว ขอร้อง เออมาแล้ว
遅いぞ、
มาช้ามากนะ
切り札。
ไอ้ไพ่ตาย
長い間、
ขอโทษ
すまなかった。
ไปเยี่ยวมา โอ้ยเยี่ยวซะนานเลย จิน
待たせた。
ขอโทษที่ให้รอนานนะเสี่ยวหยู
不思議だね。
แปลกจังเลย
今のジンは
ทั้งที่จินในตอนนี้เป็นเดวิล
デビルなのに怖くないよ。
แต่ไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
死なないでね。
อย่าตายนะ จะจูบก็จูบไม่ได้ติดเขา คราวนี้แหละ ฉันจะทำให้ทุกอย่างจบสิ้น บินไปไหนพี่ เอ้า อ๋อ บินไปต่อยข้างบนไหมอ๋อโอเคดราก้อนบอล อุ๊ยเตะอุ๊ย โดนสับศอกเอ้ยแล้วเตะสวนว่ะอีโคตรเอา ใครจะไปยอมแพ้ โอ้โห โอ้ เดม บอย แพ้เฉยโอเค ใครจะไปยอมแพ้นั่นนะดิ เอ้ยคอมโบได้ว่ะ คราวนี้แหละมาตัดสินให้รู้ดำรู้แดงเลย มารที่อยู่ในตัวฉัน ขอยืมพลังแกหน่อย รับไปซะคาซึยะ โอ้โหพี่แกบินหนีมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
デビルの血を否定していた貴様が
ทั้งที่แกปฏิเสธเลือดเดวิลมาตลอด
どういうわけだ。
แต่ทำไมแกถึงได้ แกไม่มีทางเข้าใจหรอก
今の俺にとって
สำหรับฉันในตอนนี้
デビルの
พลังเดวิลไม่ใช่คำสาปอะไรทั้งนั้น นี่ไงโดนดิโดนตัดเลือดคืนดิแต่เป็นพลังเพื่อปกป้องไงล่ะไร้สาระ ไร้สาระ เฮ้ย ไร้สาระ ไร้สาระ มาตัดสินกันเลย เฮ้ย โอเคครับซีน พลังของแก อาจจะเทียบฉันในตอนอดีตได้ แต่ว่า อะไรอ่ะ ยังห่างฉัน จากฉันในตอนนี้มากนัก เฮ้ยอะไรฟิเซอร์ ฉันจะทำให้ทุกอย่างจบไปซะที่นี่ จะทำลายเกาะงั้นเหรอ เว้ยฟิเซอร์ ที่แล้วทำพลังสู้ อย่างกับโกคู ทำไมกำจัดมาซะที่นี่เลย เราจะมีพลังไว้เพื่ออะไร แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตามฉันจะต้อง
ジン、
จิน
自分の命を諦めないで。
อย่าสิ้นหวังกับชีวิตตัวเองนะ อ้าวตายเลย <laughs> บอกไม่ตายไม่ตาย
強くなったのね、ジン。
โตขึ้นเยอะเลยนะจิน อุ๊ยจุน แม่ครับ
でも
แต่
まだ足りないんだ。
มันยังไม่พอ
もっと強くならないと。
ถ้าผมไม่แข็งแกร่งขึ้นอีก
俺は存在している意味がない。
มันก็ไม่มีความหมายที่ผมจะมีชีวิตอยู่
あなたは優しいから、
ลูกเป็นคนใจดี
きっと自分のことは後回しにしてきたのね。
เลยเอาแต่เรื่องของตัวเอง ไว้ที่หลังตลอดเลย
でも
แต่
それが誰かを悲しませることもあると、
ลูกก็น่าจะรู้นี่ว่าบางทีมันอาจจะทำให้ใครบางคน
あなたは知っているはず。
ต้องเสียใจอ่ะ
風間の拳は
หมัดของคาซามะน่ะ
大事な人の思いを守るためのもの。
มีไว้เพื่อปกป้องความรู้สึกของคนสำคัญ
自分自身も
อย่าลืม
守るべき大事な命だって
ว่าตัวลูกเอง ก็เป็นชีวิตอันมีค่า
忘れないで。
ที่ควรปกป้อง
母さん、
แม่ครับ
俺は
ผม
生きたいと思っていいのか。
สมควรที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเหรอ
風間の力は命を
พลังของคาซามะ
育み、
จะหล่อเลี้ยง
魔を清め払う。
ชีวิตและชำระล้างพลังมาร What?
その力で
What the f
自身と和也さんを救ってあげて。ジン、いってらっしゃい。
เซนโก โอเค ผมเป็นเซนไซย่าแล้วแม่ ขอบคุณครับ แม่เอา นกกระจิบที่ไหนไม่รู้ นกกระแตแตแวดเอามา แล้วก็แปลงร่างกลายเป็นดอกไม้ แล้วก็เอามาให้ผม แล้วผมก็แปลงร่างกลายเป็น เซนโกเนี่ยนะ โอเค What the fuck อะไรอะแองเจิลจินหรอ คืออะไรแองเจิลจินปะ งงดิ กูงงเหมือนกันฮาซิยะ แก อย่าบอกนะว่าร่างนั้น แก นี่มัน พลังชำระล้างกันเลย อุ้ย แล้วถีบ ไล่ตามบี้ด้วย เอ้ยเอาไปหมัดเซนเซย่า ถีบเพกาซัส เจอส้นตีนเปกาซัสหน่อยเป็นไง เอาภูเขาไฟระเบิด อะโถเอ้ยภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟระเบิดสัญญาณหายตัดจบเพียงเท่านี้เจอกันครับ